สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับผมกับรายการติดเทรนด์ วันนี้อยู่กับผมก๊อตเกรียงไกรเช่นเคยนะครับสำหรับแฮชแท็กที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้นะฮะก็ต้องบอกเลยว่าโอ้โหเป็นการถกเถียงกันหนักมากๆใน Twitter นะฮะและมีการวิพากษ์วิจารณ์กันหนักจริงๆสำหรับแฮชแท็ก Squid Game ครับผมซึ่งเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับผมเกิดขึ้นสืบเนื่องมาจากตั้งแต่วันที่ 10 ตุลาคมพุทธศักราช 2564 แล้วนะฮะที่ทางพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะฮะรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับผมออกมากล่าวเตือนนะฮะถึงการเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงจากซีรีส์ชื่อดังนะฮะซึ่งทางพลตำรวจเอกกฤษณะเองเนี่ยกล่าวว่าการเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงจากซีรีส์ชื่อดังนะฮะอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาชญากรรมได้นะฮะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยยังคงอยู่ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อยู่ทำให้ประชาชนต้องอยู่บ้านและมีการใช้สื่อสังคมออนไลน์กันมากขึ้นนั่นเองรวมถึงฮะเด็กและเยาวชนที่ต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านการรับชมซีรีส์หรือภาพยนตร์นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะฮะเพื่อเป็นการผ่อนคลายในเวลาว่างนั่นเองแต่ก็มีซีรีส์หรือภาพยนตร์บางเรื่องนะฮะที่อาจจะมีการนำเสนอเนื้อหาที่ไม่ค่อยเหมาะสมสักเท่าไหร่นะฮะโดยเฉพาะพฤติกรรมความรุนแรงอย่างเช่นซีรีส์ที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันนั้นก็คือเรื่อง Squid Game นั่นเองซึ่งถูกจัดอยู่ในซีรีส์สำหรับกลุ่มผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปนั่นเองนะฮะและเนื่องจากซีรีส์เรื่องนี้ครับผมมีการนำเสนอเนื้อหาภาพเสียงและพฤติกรรมความรุนแรงที่มีทั้งฉากการทำร้ายร่างกายผู้อื่นฉากการผ่าศพนะฮะฉากการฆ่าผู้อื่นอย่างชัดเจนเพื่อแข่งแย่งชิงดีกันอาจจะส่งผลให้เกิดการลอกเลียนแบบได้ทำให้ผู้ที่ได้รับชมมีพฤติกรรมความรุนแรงหรืออาจส่งผลให้ผู้ชมนะฮะเกิดความคิดจินตนาการว่าตนอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับในซีรีส์นะฮะจนอาจเกิดเป็นอาชญากรรมที่ส่งผลต่อชีวิตและร่างกายได้นั่นเองครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยในเด็กและเยาวชนนะฮะงานนี้นะครับผมทางพลตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญนะฮะก็ได้ออกมาฝากถึงนะผู้ปกครองนะครับผมว่าควรดูแลควบคุมนะฮะการใช้สื่อสังคมออนไลน์นะฮะและการรับชมสื่อต่างๆและคอยให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดสำหรับบุตรหลานด้วยนะเพื่อสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องและเลือกรับสื่อต่างๆได้อย่างเหมาะสมนั่นเองนะฮะซึ่งงานนี้นะก็ต้องยอมรับนะครับผมหลังจากนะฮะทางรองโฆษกตำรวจนะฮะออกมาเตือนการเลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรงจากซีรีส์ชื่อดังเรื่อง Squid Game นะฮะโอ้โหก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันหนักมากๆนะครับผมจนทำให้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วและแน่นอนฮะงานนี้ก็มีทั้งเหล่าคนบันเทิงนะฮะดารานักแสดงพิธีกรรวมถึงชาวโซเชียลนะก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นถึงเรื่องนี้กันหนักมากๆนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นครับผมก็มีพี่หนุ่มกรรชัยของเราฮะซึ่งพี่หนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาโพสต์สั้นๆนะครับผมว่าแค่คดีถุงดำคดีเดียวก็โหดกว่า Squid Game ทั้งซีซั่นแล้วครับอุ๊ยนะฮะ <laughs> บอกเลยนะครับผมว่าโอ้โหสั้นๆแต่ได้ใจความนะฮะงานนี้ชาวเน็ตแห่แชร์แห่คอมเมนต์กันเยอะมากๆนะครับผมบอกเลยว่าโพสต์นั้นนะฮะกลายเป็นไวรัลชั่วข้ามคืนกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับผมอยากให้ทุกท่านเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับเรื่องนี้ด้วยละกันเนาะสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปครับผมเรามาอัปเดตสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในเมืองไทยกันบ้างดีกว่านะครับวันนี้ฮะวันที่ 11 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 นะฮะมียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นถึง 10,035 คนครับและมียอดผู้เสียชีวิตถึง 60 คนฮะอย่างไรก็ตามอย่ากาดตกเป็นอันเด็ดขาดนะครับผมออกไปไหนมาไหนก็พกเจลแอลกอฮอล์สวมแมสรวมถึงเว้นระยะห่างกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป EP หน้าอย่าลืมนะฮะอยากให้เรานำเทรนด์ทวิตไหนมาฝากก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย